สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับผม สวัสดี FC ลุงป้านะครับผม เช้านี้ก็ขับรถไปทำงานนะครับ วันนี้อากาศเหมือนฝนจะตก แล้วก็ รถติด มาทำงานสายทุกวัน นะครับ เนี่ย ตอนนี้รถก็ติดมากเลยที่กรุงเทพ ฝนก็จะตกด้วยวันนี้ เข้างาน8 โมงนะครับ แต่มาทำงาน9 โมง มาสายทุกวันมาสายเป็นปีเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็มาขอกำลังใจจาก FC นะครับ มาขอกำลังใจจาก FC มาขอ ขาดอยู่ 70 ชั่วโมงเนาะจะได้ 4,000 ชั่วโมง ก็ฝาก FC ลุงพลป้าแตนนะครับ FC พอต่อทุกท่านนะครับผม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง หรือกด อะไรอ่ะ กดถูกใจ ให้ด้วยนะครับ ขับรถไปทำงาน ขับรถไปด้วยคุยไปด้วยเนาะ เอ้ยไฟแดงไฟแดงเกือบผ่าไฟแดงแล้ว สมเกิบ เอานิดหน่อย วันนี้มานินทาสมเกิบหน่อยนะวันนี้ ก็ ไม่รู้ว่าเดือดร้อนอะไรมากมายนักหนาเนาะเป็นบ้าเป็นบอไปแล้วเนาะ เป็นบ้าขึ้นทุกวันทุกวันสมเกิบเมื่อวานก็หงายเงิบอีกแล้วเงิบแล้วเงิบอีก เงิบ เงิบไม่รู้จะอาย คนไม่รู้จะอายชาวบ้านเขา ไม่รู้ว่าเดือดร้อนอะไรนักหนากับที่ดินของเขาเนาะกับที่ดินกับโฉนดเขาเนาะ ได้ข่าวว่าไปร้องเรียน ไป ร้องเรียนไป เรื่องเกี่ยวกับไม่ให้กรมที่ดินออกโฉนด ร้องเรียนเขา ก็โดนเขาไล่กลับเสียหมาอีกแล้วโดนไล่กลับเสียหมาเมื่อวานนี้ เห็นว่านะ โดนไล่กลับเสียหมาเลย คุณมีสิทธิ์อะไร มาร้องเรียนเขามาคัดค้าน คุณมีสิทธิ์อะไร คุณเป็นอะไรกับเขา คุณมีที่ดินติดกับเขาเหรอ หรืออะไรยังไงคุณถึงมาคัดค้าน จะโดนไล่อีกเหมือนเดิม โง่ โง่ยังอวดฉลาดนะครับ แล้วก็มานั่งแสมแพมให้ FC ตัวเองฟัง มานั่งโกหก FC เลิกโกหก FC ได้แล้ว ทำคอนเทนต์โกหก FC ตัวเองนะครับ ด่าลุงด่าป้า แขวะคนนู้นแขวะคนนี้ไปวันๆ มีแต่อายกับอายเนาะ มีแต่อายกับอาย อายเขาทำไม่รู้จะทำในสิ่งดีๆบ้าง นอกจากจะนั่งวันหนึ่งขึ้นไลฟ์ไม่รู้กี่รอบ ทั้งไลฟ์ทั้งลงคลิป ว่าเขาไปทั่วเนาะ แล้วก็ไปบูลลี่เขา ไปบูลลี่เขาว่าเขาอ้วน ว่าเขาหัวเห็ด ไปว่าเขาไม่ดูสารรูปตัวเอง บูลลี่เขาไม่ดูตัวเอง ตัวเองนี่อย่างกับผอม อ้วน อ้วนอย่างกับหมู อย่างกับโป๊ยไก่ ก็ยังไปบูลลี่เขาว่าอ้วนอีก ว่าเขาโง่บ้าง ว่าเขานี่บ้าง ตัวเองน่าฉลาดนักเหรอ บทเยอะมาก ไปบูลลี่เขาว่าเขาอ้วน ว่าเขาหัวเห็ด มึงไม่ดูตัวเองเลย ไอ้เงิบเอ้ย มึงอ่ะอ้วนจะตาย ไอ้ขาหนีบ อ้วนยังขาหนีบอีก แล้วก็ไปบูลลี่เขา ไปว่าเขาหัวเห็ด มึงอ่ะหัวโล้น ไอ้หัวไม่มีผม แต่ละรูปนะมึงอ่ะหัดดูตัวเองบ้างนะ ไอ้เงิบ ไม่ใช่ไปแสมแพมทำคอนเทนต์บูลลี่คนนู้นคนนี้ บาปกรรมก็จะตามทันมึงแล้วนะ เตรียมตัวรับซองขาวรัวๆเลย ได้รับซองขาวรัวๆเลยแหละ วันๆนั่งด่าลุง นั่งแขวะลุง สารพัดสารเพ เขาทำบุญน่ะ มึงทำได้ครึ่งเขาบ้างไหมบุญน่ะ เดินได้เหมือนลุงบ้างไหม เดินให้ได้เหมือนลุงสิ ก่อนจะมาว่าเขาอะ เรื่องเงินมันโอนเงินโอนนี่นั่น บริจาคเขาก็เขาโอนไปบัญชีวัด เขาไม่ได้เหมือนมึง เขาทำบุญด้วยใจ เขาเดินด้วยใจ ทำให้ได้อย่างเขาแล้วกัน ไอ้เงิบ คลิปนี้ก็มานินทามันหน่อยนะครับ สัก นาทีก็พอแล้วเพราะขับรถเยอะเนาะ ก็ไปส่องกระจกดูตัวเองบ้างนะไอ้เงิบ ก่อนจะว่าคนอื่นเขาอ้วน แล้วก็หัวเห็ด ดูตัวเองหน่อยไอ้หัวโล้นไอ้หัวไม่มีผมไอ้ขาหนีบ มองตัวเองบ้างนะ ก่อนจะว่าคนอื่น แล้วก็เลิกโกหก FC โง่ๆของมึงได้ละ FC กินหญ้าทั้งหลายแหล่ก็ หูตาสว่างกันบ้างนะ คนไหนทำดีคนไหนทำไม่ดี ก็หัดมองบ้าง ลุงพลน่ะ3 ปีทำดีมาตลอด ไม่เคยด่าไม่เคยแขวะใครไม่เคยว่าใครก่อน นะครับ ก็ เอาแค่นี้พอเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์อยู่วันนี้ก็ขาด70 ชั่วโมงก็ฝาก FC ช่วยดันช่วยดูคลิปให้ด้วยนะครับก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องสุดเขต Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> แค่นี้พอเพราะว่าขับรถอยู่เนาะขับรถอยู่มันอันตรายเพราะว่ากรุงเทพรถมันเยอะ รถก็ติดด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนเนาะ ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ